ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับเมื่อนี้หลังจากหวยลาวออกแล้วนะครับเซียนนาดีก็ลงลาวต่อแล้วนะครับของ ปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีก็จะตามรัฐบาลไทย ต่องวดนะครับ หลังจากลงลาวแล้วนะครับก็ลงรัฐบาลไทยต่อนะครับของปู่ศรีสะเกษครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้เป็นรอบ โค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่เน้นให้ตัวใด ปู่ เน้นบนเน้นล่างให้ตัวใดนะครับเฮาก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ ลาวปู่ รัฐบาลไทยครับพี่น้อง เอฟ ซี รัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันได้ครับ ครับงวดประจำวันที่นะครับ สิบเจ็ดนะครับ เดือนมกราคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจ่อเข้ามาแล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่ สิบสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันที่สิบสามนะครับ ครับบนวิ่งนะครับ <coughs> สี่กับห้า ครับเลขสองตัวนะครับห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ ห้าสองนะครับ ห้าหนึ่งครับพี่น้องซี่ ห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่ง ครับเลขสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้า ห้าศูนย์นะครับ เก้า ห้าสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับล่างวิ่งนะครับ เก้ากับศูนย์ ครับเม็ดเดียวนะครับ เก้าสาม เน้นๆนะครับ เก้าเจ็ดนะครับ ครับกันนะครับมีตัวกันนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องที่ ครับเลขธูปปู่นะครับพี่น้องที่ เลขธูปนะครับ เอาเลขธูปเอาไว้นี่เนาะ ครับเก้าเก้าสามนะครับพี่น้องที่ เลขธูปนะครับ เอาขีดเส้นใต้ให้พี่น้องเข้าเบิ่งก่อนนะครับ วิ่งสี่กับห้านะครับ ครับปูเนียนตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ห้าศูนย์นะครับ ครับส่วนเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวนะครับปูเน้นให้ที่เก้าห้าศูนย์ ล่างนะครับ วิ่งเก้านะครับเด่นนะครับเด่นเก้านะครับ บนเด่นห้า ล่างเด่นเก้า ครับเลขถูกเด้อนี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับปูเน้นให้นะครับ มักแห้งที่สุดก็คือ เก้าสามนะครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบนวิ่งสี่กับห้านะครับสี่กับห้านะครับเด่นห้านะครับ จับคู่ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่งนะครับ เน้นๆก็คือห้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขสามตัวปูน เน้นให้ก็คือเก้าห้าศูนย์นะครับ เก้าห้าสองกับเป็นตัวล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ล่างวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับเด่นที่เก้านะครับ ครับจับคู่ก็มีเก้าสามนะครับ เก้าเจ็ดนะครับกันศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องที่เลขทูบนะครับเก้าเก้าสามนะครับพี่น้องที่ เอาเลขทูบนะครับ มีเบิ้ลพร้อมเด้อนะครับพี่น้องที่ระวังเบิ้ลให้ดีนะครับเก้าเก้าเก้าสามนะครับ ครับขอขอกราบขอบพระคุณนะครับปู่ศรีสะเกษนะครับ ทางช่องก็เอานำมานำเสนอให้พี่น้องเฮาเพื่อเป็นสะพานบุญให้ปู่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคมันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเซียนนาดีสิติดต่อไปหาปู่นะครับ ไปขอตัวเลข หมายเลขบัญชีของปู่นะครับ <coughs> ทางช่อง กับทางช่องอื่นนะครับก็เจ้ามีเบอร์โทร มีเบอร์ ธนาคารของปู่นะครับ ถ้าผู้ใดโชคผู้ใดมันนะครับก็ติดต่อมาทางแอดมินได้นะครับพี่น้องที่ ติดต่อมาทางแอดได้นะครับ ครับก็จะ นำปัจจัยนะครับไปฝากถึง ช่องที่เซียนนาดีได้ตัวเลขน้ำเพิ่นมานะครับเพิ่นกรุณาให้ ตัวเลขมานะครับเซียนนาดีก็สิ ถ้าโชคถ้ามันถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคมันก็สินำปัจจัยไป ให้ทางช่องเพิ่นนะครับให้เพิ่นส่งต่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า เซียนนาดีก็เอาหมายเลข บัญชีของปู่นะครับพี่น้องที่อยากไปร่วมทำบุญกับปู่นะครับก็จะ ขอให้โชคๆมันๆก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮา สุขุสุขคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับ ให้มีแตรวยสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ